อ่ะ <coughs> สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีแฟนเพจสวัสดีแฟนคลับแล้วก็สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะครับ พบกัน <coughs> พบกันอีกครั้งนะครับกับร้านมิวกะแมคทอยส์เนาะ พอดีว่าเมื่อกี้ เอ่อ จะบอกไงเนี่ย อ่ะ แม่เมื่อกี้มีฟิลนะแต่ตอนนี้แบบ เหมือนผมไปทำอะไรสักอย่างไม่รู้ลืมเอาฟิลกลับมาก่อนขออนุญาตดึงฟิลตัวเองกลับมาก่อน <coughs> พอดีว่าเมื่อกี้นะครับเมื่อเมื่อกี้มีน้องมารับรถรถที่ซ่อมนะไปคันหนึ่ง แล้วแกก็พูด ลอยๆออกมานะไม่ไม่รู้จะซ่อมทำไมซ่อมไปก็ไม่ได้เล่นอะไรประมาณนี้อันนี้คือแบบ คือ ลุงเอามาซ่อมเนาะแล้วก็ เอ่อ หลานมารับอ่ะผมพูดอย่างนี้ด้วยลุงเอามาซ่อมแล้วก็หลานมารับ เออ อันนี้เอาเอาความรู้สึกส่วนตัวนะครับ ของเล่นเนาะ ถ้าใครที่ ผูกพันนะครับแล้วก็ยึดติดกับของเล่นนะครับผมว่าทุกคนทุกคนน่าจะมีโมเมนต์นั้นนะมีโมเมนต์นั้น อย่างตัวผมเองผมก็จะ ยึดติดกับสิ่งที่ผมเล่นอยู่นะครับ ผมก็จะชอบ คันที่ผมเล่น นะครับคันใหม่มา ผมก็ชอบ แต่ว่าผมดันไปรักคันแรกๆที่ผมเล่นนะครับอันนี้คือเล่าให้ฟังเนาะ ผมมีเคสหนึ่งอยากจะเล่าให้กับเพื่อนๆฟังนะครับ นานแล้วล่ะประมาณ คือผมผมเปิดเพจแล้วก็ทั้งขายของเล่นแล้วก็รับซ่อมของเล่นนะครับบังคับวิทยุแล้วก็พวกอของเล่นต่างๆที่ผมซ่อมให้ได้นะผมผมมองว่าส่วนมากของเล่นนะครับมันจะมี story ของมันนะครับแต่ละชิ้นมันก็จะมี story ของมัน บางชิ้นก็เป็นจากรุ่นสู่รุ่นนะครับอันนี้คือเล่าให้ฟังนะ อย่างตัวผมเองก็จะเป็นรุ่นผมตัวผมเป็นคนเล่นนะครับผมก็เขียนเป็น story ไว้ใน Blogspot ไว้นะครับก็คือตัวผมเองเป็นคนเล่น ไล่มาตั้งแต่ผมเป็นหนุ่มนะครับจนมาถึงรุ่นลูกนะครับ พอมาถึงรุ่นลูกก็จะมีรุ่นใหม่ๆออกมาเนาะก็จะเล่นเล่นกันต่อไปอันนี้คือเล่า story ให้ฟังเฉยๆนะครับ คราวนี้ ผมมีเคสเคสหนึ่งที่อยากจะเล่าให้กับเพื่อนๆฟังนะครับว่า เอ่อเมื่อ น่าจะ ห้าหก ปีที่แล้วนะครับมีน้องคนหนึ่งเขาหิ้วรถมา เป็นรถบังคับนำเข้ามาจากญี่ปุ่นนะครับ หิ้วมา แล้วก็เอามาที่ร้านนะครับ แล้วก็บอกผมว่าพี่ ทำยังไงก็ได้ให้รถคันนี้มันเล่นได้นะครับ ผมก็หยิบ มาดู ผมก็ไม่รู้หรอกว่ามันคือยี่ห้ออะไรนะครับแต่รู้ว่าหิ้วมาจากญี่ปุ่นแน่นอนนะครับแกะแผงวงจรออกมา แกะรีโมทออกมามันมีหลายชิ้นที่เราไม่รู้จักนะครับ มันมีหลายอย่างแต่ก็มีความรู้สึกว่าน่าจะโม ให้มันวิ่งได้ทำให้มันขยับเขยื้อนได้ น้องเขาบอกว่า ผมไม่สนว่าพี่จะเอาไส้ในของอะไรมาใส่ไม่จำเป็นที่จะต้องเป็นเป็น standard ของมันก็ได้แค่ขอให้มันขยับได้ขอให้มันวิ่งได้แค่นั้นเอง อ่ะผมก็รับโจทย์แล้วก็รับรถนะครับ <coughs> พอรับโจทย์รับรถเสร็จนะครับ ผมก็ เอ่อเริ่มทำเนาะเริ่มทำก็มองเห็นแล้วละ แต่ผมก็บอกน้องเขาแล้วว่าถ้าสมมติว่าทำให้มันวิ่งได้เนี่ยห้ามไปเล่นชนนะเพราะถ้าชนอะไร body มันไม่มีเพราะพวกนี้มันคือพลาสติกแข็งนะครับเพราะว่าอายุอานามมันก็เอาเรื่องกันรวมๆยี่สิบปีได้นะครับ เอ่อ ก็ ทำประมาณ สี่ห้า วันรอของรออะไรเงี้ยเสร็จ พอเสร็จผมก็เลยโทรบอกน้องเขานะครับไลน์บอก ให้เข้ามารับรถนะครับเข้ามารับของ พอวันที่น้องเขามารับของอ่ะ น้องเขาก็มาเล่าให้ผมฟัง ถึง story ของรถคันนี้นะครับ <coughs> เขาบอกว่าพ่อเขาอะไปทำงานที่ญี่ปุ่น แล้วตัวเขาเองอะตอนนั้นอะอยู่แค่มัธยมต้น นะครับ พ่อซื้อรถมาให้ กลับมาจากญี่ปุ่นนะครับซื้อรถมาให้ พอซื้อรถมาให้ปุ๊บก็เอามาให้เขาเล่น ส่วนตัวเขาเองตอนนั้นอ่ะเขาก็ไม่ได้อยากเล่นสักเท่าไหร่ไอ้รถบังคับเพราะว่าเขาไปเล่นอย่างอื่นนะครับไม่ได้ชอบ เอ่อแล้วคราวนี้ รถมันก็เล่นได้ไม่เท่าไหร่ก็จอดนะครับเพราะว่าตอนเอามาก็คือรถจอด รถจอดทิ้งไว้เลย จนเขาเริ่มโตเป็นหนุ่ม แล้วก็ เรียนจบทำงานนะครับพ่อก็เริ่มแก่ แล้วจน ก่อนที่เขาจะเอามาให้ผมเนี่ยคือเขาเขาพ่อเขาเสียนะครับพ่อเขาเสียแล้วเขาก็ไปเห็นรถคันนี้แหละ ไม่ไม่ไม่ใช่คันนี้นะเพราะคันนี้เป็นเป็นของลูกค้าอันนี้ผมเล่าถึง story ให้ฟังเฉยๆพอไอ้เจ้ารถคันนั้นนะครับ เขาไปเจอรถ เพราะว่าตอนนั้นเขาจะย้ายบ้านนะครับเขาจะย้ายบ้าน แล้วเขาไปเจอรถคันนั้นอยู่ในกล่อง พอเจอรถคันนั้นอยู่ในกล่อง ผมว่ามันเป็นความรู้สึกของของของลูกอะคิดที่คิดถึงพ่อนะครับ พ่อหิ้วมาจากญี่ปุ่นใช้คำว่าหิ้วนะสมัยก่อนก็คือหิ้วมาจากญี่ปุ่นให้เพราะถ้าซื้อรถตามบ้านเรามันก็มันก็อาจจะแพงนะครับพ่อไปทำงานที่ญี่ปุ่นกลับมาเอารถติดมือมาด้วยเอามาฝากลูกนะครับลูกก็วัยประมาณสิบสี่ สิบห้านะ ม.ต้นนะครับแต่คราวนี้ช่วงม.ต้นก็คือเล่นบ้างไม่เล่นบ้างนะครับแล้วก็ปล่อยใส่กล่องทิ้งไว้เลยนะครับจนเขาเรียนจบนะครับ จบจนได้ทำงงทำงานแต่คราวนี้พอพ่อเขาเสียพ่อเขาเสียเขาก็เลยจะย้ายบ้านพอจะย้ายบ้านปรากฏว่าเขาไปเจอรถคันนี้อยู่ในกล่อง เขาก็เลยเอามาหาผม ให้ผมซ่อมรถให้นะครับซ่อมของเล่นให้นะครับเพราะว่าเขาอยากจะให้มันวิ่งได้อีก เขาบอกว่าไอ้รถคันนี้มันทำให้เขาอะคิดถึงพ่อ ผมก็เลยเออจริงๆอะ อันนี้คือเล่าให้ฟังว่าจริงๆของเล่นแต่ละชิ้นอะ บางคนอาจจะมองว่ามันคือของเก่า บางคนอาจจะมองว่ามันคือของที่ไร้ค่าแต่ผมจะมองว่าบางสิ่งอะ คุณอะ อาจจะไม่รู้ด้วยซ้ำว่า story ของสิ่งสิ่งนั้นคืออะไร ถ้าคุณเข้าไปสัมผัสหรือเข้าไป รู้ถึง story ของมันแล้วคุณจะรู้เองว่า มัน มีคุณค่าแค่ไหนสำหรับคนคนหนึ่งนะครับ อันนี้ก็เหมือนกันอันนี้คือผมมาเล่าให้ฟังเนาะว่า story ประมาณนี้นะครับของเล่นบางชิ้นนะครับผมเคยเจอผู้หลักผู้ใหญ่นะครับในในในใช้คำว่าผู้หลักผู้ใหญ่เลย เอ่อเอารถมาให้ซ่อมก็มีนะครับเป็นของเล่นที่ตั้งแต่สมัยท่านเป็นหนุ่มนะครับ ตั้งแต่สมัยท่านเป็นหนุ่ม แล้วคราวนี้ ท่านจะเกษียณใช้คำพูดอย่างนี้นะท่านจะเกษียณ ท่านก็เอาของเล่นไอ้ชิ้นชิ้นเนี้ย ที่ท่านเล่นตอนที่ท่านเป็นหนุ่มเนี่ย ที่ท่านเล่นตอนที่ท่านเรียนอยู่เนี่ยอยากกลับมาเล่นใหม่ เล่นแบบแค่ให้มัน เพลินอะหวนกลับมาถึงบรรยากาศเก่าๆแค่นั้นเองทั้งๆที่ <coughs> ของใหม่อะมันมีเยอะแยะ แต่ท่านมองว่าไอ้ตัวเนี้ยเวลาจับทีไรอะมันนึกถึงบรรยากาศเก่าๆ อันนั้นอะคือเสน่ห์ของของของเล่นที่เป็นของเล่นเก่าๆนะครับ เป็น story เก่าๆนะครับ <coughs> ก็จะประมาณนี้ อันนี้ผมแค่มาเล่าให้ฟังนะส่วนคันนี้ก็ไม่มีอะไรคันนี้ไม่เกี่ยวกันนะครับพอดีผมเจอเคสผมก็เลยมาเล่าให้ฟังเฉยๆคันนี้ไม่เกี่ยวกันคันนี้ก็คือมานั่ง เอ่อล้างนะครับแล้วก็เช็คระบบให้นะครับแปลงขาแปลงอะไรนะคันนี้ไม่เกี่ยวนะโอเคก็จะประมาณนี้โอเคครับสวัสดีครับ